ดินที่ผมถมไว้ สุดเยอะมากนะครับเนี่ย ไหลลงสระ เกือบหมดแล้ว อันนี้จะมาปล่อยปลา ลอยน้ำไว้ก่อน ลอยน้ำไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง มีทับทิมสามร้อยตัวแล้วก็ปลาใน ปลาในหนึ่งร้อยตัว เอามาปล่อยเพิ่มครับ สระผมมีแต่ หญ้าเต็มไปหมดเลย ตอนไปซื้อพันธุ์ปลาพี่เขาบอกว่า ปล่อยได้เลยนะครับไม่ต้องไปแช่ก็ได้ เพราะว่า มันไม่ได้อยู่ต่างพื้นที่มากเท่าไหร่ มันอยู่ ใกล้ๆกัน เป็นยังไง ไม่มีขาตั้งกล้อง ทำยังไงล่ะ ยังได้เลยป่ะ ใช่พี่เขาบอกว่าดึงได้เลย ปล่อยเลยครับ ไป ไว้เล่นในสระ มีค้างไหม ลงไปแล้วนะครับ ไปแอบอยู่ตามป่าหญ้าได้ ทับทิม ปลาในหนึ่งร้อยตัว ปลาทับทิม สามร้อยตัว ลงไปเลย ทับทิมนี้ตักออกมาจาก บ่อดินเลยนะครับ ตักมาจากกระชัง นี่ครับ ทับทิมของเรา ไป ตัวก็โตเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ที่ผมปล่อยไว้ ที่เห็นมันวิ่งวิ่งอยู่ในป่านะครับนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งโน้น ถังอาหารอยู่ฝั่งโน้น ไร่ข้าวโพดที่ผมทำไว้ ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ ผมก็กลับบ้านจะมาเก็บเกี่ยวข้าวโพด หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าผม จะมีกำไรหรือว่าผมจะขาดทุนนะครับ ทำไร่ข้าวโพดปีแรกของผม ในพื้นที่ประมาณสี่ไร่ เดี๋ยวไปดูปลาล็อตแรกที่ผมปล่อยไว้ก่อน อาหารปลาผมก็ผมก็ให้เขาบ้างนะครับ ให้อาหาร เราก็ให้เขากินนะครับ กินหญ้ากินอะไรอยู่ข้างๆขอบสระผมนี่แหละ ผมไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ปล่อยเขารกๆนี่แหละ นี่เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูปลาล็อตแรกของผมนะ นี่ครับปลาล็อตแรก ล็อตแรกผมปล่อย ทับทิมไปสองร้อยตัวนะครับ ปลานิลแปดร้อยตัว แล้วก็สลิดสองร้อยตัว เดี๋ยวให้อาหารให้เพื่อนๆดู นี่ครับอาหารปลา ปลาทับทิมโชว์ตัวเลยนะครับ ล็อตแรกที่ผมปล่อยไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ตัวนะครับ ก็ตายไปบ้าง นกกินไปบ้าง และก็เหลือรอดบ้าง มันจะมี ลูกปลาสลิดนะเพื่อนๆ ผมผมเลี้ยงมาประมาณสามเดือนกว่าๆ ปลาสลิดมันออกลูกนะเพื่อนๆ เนี่ยตัวเล็กๆนะผมไม่ได้ปล่อยเพิ่มนะครับเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย น้องผมตักมาดูแล้วมันคือลูกปลาสลิด โชคดีเลยไม่ต้องซื้อปลาสลิดเพิ่มมันออกลูกให้ นี่ครับ ปลูกต้นไม้ ขุดสระ แล้วก็เลี้ยงปลา วางแผน ก่อนที่ผมจะเกษียณนะครับผมอยากทำ พื้นฐานของการเกษตรไว้ ก็มีที่ดินแล้วก็ เราต้องมีแหล่งน้ำ และเราก็ต้องมีแหล่งปุ๋ยธรรมชาติก็คือใบไม้ ตอนนี้ที่ผมทำไปแล้วก็จะมีปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ไว้สองไร่ต้นไม้ป่าไว้สองไร่ แล้วผมก็มีสระพื้นที่ประมาณสามงานนะครับ แล้วผมก็มีพื้นที่ว่างเปล่าอยู่ประมาณสี่ไร่ ตอนนี้ผมยัง ยัง ยังทำงานประจำอยู่นะครับ ยังไม่ได้ลาออก เก็บตังค์เจาะบ่อบาดาลก่อน เราจะได้ มีน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปีนะครับเนี่ยเพื่อนๆลูกปลา เยอะมากเลย เนี่ย มันออกลูกนะเพื่อนๆ ปลาสลิดอะ ออกลูกเยอะเลย เฮ้ยโชคดีมากเลย ปลาสลิดสามเดือนกว่าๆมันออกลูกได้ยังไงไม่มั่นใจเหมือนกัน มันตัวไหนมัน ผมก็ปล่อยตัวเล็กๆนะ เออมันทำไมออกลูกได้ผมก็ยังงงเหมือนกันนะ ก็ยังพอมีเหลือนะครับ มีให้ได้ ชื่นชม บ้างนะไม่ได้ตายไปซะหมด ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับสำหรับ ขุดบ่อเลี้ยงปลา มีที่ดินอยู่ก็ นอกจากปลูกต้นไม้แล้วเราก็ควรจะมีแหล่งน้ำ สำหรับไว้ใช้ในหน้าแล้งนะครับไว้ รดผลไม้รากไม้ของเรา ในบ่อก็สามารถเลี้ยงปลาได้ คลิปนี้ สวัสดีครับ